วันนี้เรามาไหว้สามบูรพาจารย์เพื่อจะได้เป็นศิษย์ของที่นี่ เราไม่มีดวงด้านจับฉลากเอาซะเลย นั่นคือ บทสรุปของการไหว้ของวันนั้นก็คือเราสอบไม่ติดนะจับฉลากไม่ติดนะ ไม่เป็นไรมันไม่ มันเป็นธรรมชาติ สอบ สองพันห้าร้อย กว่าคนได้เอาแค่ร้อยกว่าคนนะก็ไม่เป็นไร วันนี้เราไปที่ หาดน้ำใสนะ ลูกก็บอกว่าเฮ้ย เมื่อกี้บอกเจ็ดนาทีถึงแต่ทำไมสิบเอ็ดนาทีพ่อเลยคุณพ่อขับเลยไปแล้วยูเทิร์นกลับมาเข้าที่รูนี้ หาดน้ำใสเข้าไปทางนี้ หาดเกาะขามเกาะแสมสารก็ไปทางนี้นะเข้าไปในรูนี้นะ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ แลกบัตรแล้วก็เข้าไปที่พักกัน วันนี้ก็แดดดีนะ มีเมฆ เป็นส่วนใหญ่ ก็ขับเข้าไปเดี๋ยวเหมือนจะไม่มีคนเลยแต่พอเข้าไปก็โอ้ ที่นี่เป็นที่นิยมรับเฉพาะคนไทยนะตอนโทรมาจองห้องพักเขาก็บอกมีคนต่างชาติไหม เราก็ตอบไม่มีค่ะก็โอเคได้พักได้เข้าไปเที่ยวนะเขาไม่ให้คนต่างชาติเที่ยวนะในโบชัวบอก เป็นที่เฉพาะคนไทยเที่ยวเท่านั้นที่นี่ นี่ก็ถึงแล้วข้างใน เรากำลังจะเข้าไปที่พักกันไป ห้องพักก่อนแล้วค่อยออกมาเล่นน้ำ ก็มาตรงจุดบริการ มาเอากุญแจกันก่อน เราจองบ้านพักเอาไว้ ไม่ติดทะเลที่เราจองเพราะตรงติดทะเลเต็มหมดแล้วตรงนี้มีบ้านพักสามแบบนะมี วี ไอ พี อยู่ข้างใน มีบ้านแฝดนะก็คือเหมือนกับมาสี่คนก็พักสองห้องสลับกันแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวนะห้องละสอง แล้วก็มีพักแบบสิบหกคนเป็นบ้านเรือมีสี่แบบ
ห่างจากทะเลห้าสิบ
เราก็จองแบบแบบบ้านเดี่ยวมันเหลือแค่เนี้ยอยากมาวันนี้เลยโทรถามมีที่พักไหมคะ ถ้ามีแล้วก็มาเลย นี่คือห้องพัก แบบสองคน ก็ห้องก็ไม่ใหญ่มากนะพอดีพอดี เดินชนกันนะถ้าจะเดิน ก็ไม่พอดีแล้วล่ะก็เล็กไปนิดนึงแต่ก็โอเคเป็นบ้านน็อกดาวน์ ห้องพักแบบสองคนมีทีวีมีน้ำ เครื่องทำน้ำร้อน มีแอร์ มี ไวไฟ ด้วย ใช้ดีด้วย ห้องน้ำก็เป็นแบบชักโครก แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
มีน้ำ
ฤดูนี้อาจจะไม่ต้องใช้นะ เริ่มร้อนแล้ว แต่ก็มีไว้ก็ดี อ่า พร้อมเล่นน้ำแล้ว แต่งตัวกัน เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนว่ามีอะไรกินไหม ตอนเย็นเราจะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอก คนก็เยอะนิดหน่อย ไม่เยอะ ไม่เยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ขายขนม มีทุกอย่างเลย มีเครป ลูกชิ้นทอด ไอติม น้ำแข็งใส ผลไม้ ร้านยำมันมีหลายร้านมากนะ ส้มตำ ยำ อะไรพวกเนี้ย
เครปที่นักเกตชอบ
ก็ดูไว้เดี๋ยวค่อย ว่ากัน ตอนนี้อิ่มอยู่ ไปเล่นน้ำกันดีกว่านี่ก็เป็นร้าน ร้านค้านะ มีขายชุดนะ ใครลืมเอาชุดมาก็มาซื้อได้ มีร้านขายขนม แล้วก็ร้านเกี่ยวกับพวกท่องเที่ยวมั้ง แบบให้ดูว่าอยากไปดูปะการังตรงนี้ไหม ก็ไปติดต่อเขาได้ ก่อนจะเล่นน้ำแล้วก็ถูกดักด้วยจุดนี้ ตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ เด็กๆก็อยากระบาย
เหลือไม่กี่ตัวแล้ว
จัดไปค่ะ ตัวนี้ประมาณ เก้าสิบ บาท
ตัว
เลือกเอา แล้วก็ระบายสี ระบายกันไปตามอัธยาศัยก็คือทำให้มันเป็นสีพาสเทล สีอ่อนๆเข้าไว้อะ จะได้แก้ง่าย ถ้าเราสีทาสีเข้มไปก็ยากแล้วที่จะแก้ ก็เลยผสมสีให้มันแบบอ่อนๆหน่อย ระบายสีสนุกไหมคะ
สนุกแต่ฉันระบายไม่สวย
อ่า ก็ไม่เป็นไร
พ่อทำให้ฉันใหม่
อืม ใช่ มันเละลูก เวลาระบายสีมันสีมันก็หยดเนาะ ก็เด็กๆยังทำไม่เป็น ใช้สีน้อยๆ ก็เลยต้องมานั่งแก้กันให้
น่ารักยังลูก
อ่า ก็น่ารักดี
ไม่ถ่ายแบบไม่สวยเหรอ
ลืมค่ะ พอเห็นไม่สวย เราไม่เอาไม่สวยกลับบ้าน เราจะไม่เอา เพราะว่าพอ
ทิ้งไว้เลย
เออ พอตุ๊กตาไม่สวย สักพักเราก็จะทิ้งเนาะ
เอาไปแตก
แล้วยายนั่งไหน
ทิ้งไปไว้ที่ถังขยะ
อืม อ่า ไม่ได้หรอก เราซื้อของพวกนี้เราต้อง
ทิ้งที่น้ำเลย
เราซื้อแล้วต้องใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ
เห็นไหมคะ
นะ อ่า แล้วเราก็ระบายสีอะไรเสร็จก็ไปเล่นน้ำกันแล้ว อากาศแดดก็เริ่ม
และมีแมงกะพรุนด้วยนะคะ
ไม่มีแล้วแดดหาย
มี
อ่า แดดแมงกะพรุนมีตอนเช้า ตอนนี้มันเย็นๆแล้ว ก็เล่น เล่นอะไรกันเนี่ยเล่นทราย
และตอนไปเล่นทะเลที่อื่นก็มีเห็นปลาสองตัวค่ะ
อ่า เก่งมากลูก อืม
ที่ทรายมี
มีอะไร
ไส้เดือน
โอ้ มีไส้เดือนก็ให้หลบนะไส้เดือนหรือพยาธิก็ไม่รู้
พยาธิค่ะพยาธิ
โอเค
พยาธินั่งจะไปหยิบ
ระวังลูก
ฉันเกือบจะไปหยิบแต่ฉันจะโยนลงน้ำ
อืม โอเคค่ะ อันนี้ก็ปั้น
และเกดก็บอก
อืม ก็ต้องหลบไปอย่าไปโดนมัน เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะใช้เข้าเราตรงไหนบ้าง
เราทำเป็นเค้กนะคะอย่าให้เธอไปญาติอีกค่ะ
อืม เราเป็น แล้วก็เล่นเล่นน้ำกัน
และเกดทำทำเป็นหัวใจได้
แมงกะพรุนจะมา
อ่า ได้ก็ค่อยๆฝึกอ่ะ แล้วก็เล่นน้ำกัน เล่นสนุกเลย วันนี้ก็เลือกชุดนางเงือก เดินไม่ได้เลย ก็กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป น้ำใส แต่ว่าตอนนี้มันย้อนแสงเลยดูแบบมืดๆหน่อย ก็ social distancing นะ แต่ละคนก็เล่นห่างๆกัน
น้ำใสไหมลูก ไม่ต้องดามหรอกลูกเค็ม น้ำเค็ม ความรู้รอบตัว น้ำแม่น้ำจืดหรือเค็ม น้ำในแม่น้ำจืดหรือเค็ม
จืด
ฮะ น้ำในแม่ในแม่น้ำว่าจืดน้ำในทะเลอะเค็ม น้ำที่เรากินจืดหรือ เออ ข่าวอยู่ไม่ใส่จูดี้
เช่าเรือ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งร้อยบาท ก็มีชูชีพให้ ของเด็กๆมีกันอยู่แล้ว แล้วก็ ลงเรือกัน เห็นเรือว่างก็เลยมาถามเขาว่างหรือเปล่าคะ ถ้าว่างก็เช่าเลย นี่ ก็ บริการตัวเองอะเนาะ เห็นเรือเสร็จลาก ลากไปเอง พายเอง เราก็พายอยู่ที่ตื้นๆนี่แหละ เช่ามาหนึ่งชั่วโมงก็พายได้ประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ย ลูกบอกไม่เอากลัวกลัว จะลงจะลงนะ แล้วเราก็ได้พายอยู่แป๊บเดียวแล้วก็นั่งเล่นอยู่บนเรือ ที่ตื้นๆเนี่ยลูกก็กระโดดน้ำกัน กระโดดจากเรือลงไปในน้ำ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง นี่พระอาทิตย์ตกแล้ว ตอนเย็น บรรยากาศก็ดีสงบดี ช่วงหลังหกโมงเย็นก็จะไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะ ก่อนหน้าก็มีเจ้าหน้าที่ดูแล คอยสอดส่อง แต่พอหลังหกโมงเย็นทุกอย่างก็เงียบสงบ ก็มีแต่นักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่ก็เลิกปฏิบัติหน้าที่ ก็เล่นกันอย่างระมัดระวัง พระอาทิตย์ก็ตกแล้ว เราซื้ออาหารไม่ทันนะ เขาปิดตอนห้าโมงตรงร้านอาหาร เราก็เลยต้องออกไปกินข้างนอกกันดีกว่า ออกมาทางแสมสารนะ ถ้าเข้ามาทางตอนตอนแรกก็จะไม่มีร้านอะไรเลย ต้องออกไปทางแสมสาร ทางอีกทางหนึ่งทางที่ขึ้นเรือแสมสารเกาะขาม ก็แวะร้านเจ๊ปู ร้านนี้สว่างมาก ก็เลยแวะเข้าไป อาหารอร่อยดี
ข้าวค่ะ
อาหารเช้ามาเสิร์ฟถึงหน้าห้องเลย
ระวังระวัง ไหนมีอะไรมั่ง
เขียนไปอะไรอ่ะ
สั่งเขาให้สั่งเมื่อวานเนี้ย
โอวัน
แล้วตอนเช้าก็มาส่งมีโอวัน
ไมโลค่ะขนมปังค่ะ
มีไมโล
ไหนดูกัน
มีข้าวต้มนะ ของเด็กได้ด้วย
อะไรเนี่ย เน
เด็กต่ำกว่าร้อยเซนมั้ง
ย ข้าวต้มไข่ดาว
ได้ อาหารฟรี
ข้าวต้ม เนย
ม
อะไรโจ๊กเหรอ
ี ขนมปังเนยเนี่ยมีอาหารชุดอาหารเช้า
ของเด็ก
ชุดชุดไข่ดาวขนมปัง
ต้ม มีส้มด้วยนักการอยากกิน
มีผลไม้ด้วยครบเลย
เนี่ย
อร่อยดีนะ
ไม่กินนม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะป้อน ไปล้างมือก่อนลูกไปไปล้าง
หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวเล่นน้ำ ไปถ่ายรูปกันกัน วันนี้เช้าๆมาอากาศก็ธรรมดานะ ไม่หนาวไม่เย็นอะไร ได้ยินเสียงคลื่นตลอดเวลาอยู่ที่นี่ โชคดีที่นอนด้านหลังนะ ไม่งั้นถ้านอนด้านติดทะเลนี่คงแบบโห เสียงคลื่นทั้งคืนนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันช่วงเช้าก็จะมีพวกที่นอนนอนที่พักเนี้ยก็มาเล่นกัน ประชาชนข้างนอกก็เริ่มทยอยเข้ามา ตอนเช้าเราคิดว่าเรายังไม่เล่นที่นี่ เราจะไปเล่นที่เกาะขามกัน ไม่อยากเปียกสองรอบ เด็กๆอยากเล่นก็โอเคเล่นไปก่อน ให้เล่นนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้น้ำขึ้นนะ ก็เล่นอยู่ตรงนี้ เล่นสักพักหนึ่ง เอ้า ทำไมมีแมงกะพรุนด้วย เห็นหลายตัวเลยอะ สามสี่ตัวก็เลยขึ้น อาบน้ำไปเล่นที่เกาะกันดีกว่า ที่เกาะขามนะ แล้วก็มาจอดรถตรงบริเวณเนี้ย มันอยู่ก็อยู่ในค่ายนี่แหละ ก็เดินไปจ่าย ผู้ใหญ่สามร้อย เด็กไม่แน่ใจหนึ่งร้อยหรือสองร้อยนี่แหละ
เอาขึ้นไปเลยลูก
ก็ไปที่เกาะขามกัน
ดูอะไรกันเนี่ย ถ่ายรูป
จอดรถตรงนี้แล้วก็จะมีรถสองแถวพาไปไม่ไกลมากอ่ะ เลยพิพิธภัณฑ์ไปนิดนึง
พี่เอาแมสออกเลยลูก
ก็ ไม่นั่งไม่นานนั่งแป๊บเดียว
ถ่ายรูปนักเรียน
ตรงนี้ก็มีร้านค้าสวัสดิการ ก็กินขนมนิดๆหน่อยๆ ก่อนขึ้นเรือ ซื้อตรงนี้ขึ้นไปก็ได้ หรือว่าจะซื้อบนเกาะก็ได้ บนเกาะก็มีขนม มีส่วนใหญ่จะเป็นอาหารน่ะ แล้วก็เป็นพวกลูกชิ้นทอด ซื้อตรงนี้ไปก็ได้ อันนี้ตรงนี้ก็มีพวกเสื้อ หมวก แว่นอะไรขายเป็นของที่ระลึก ก็เดินไปที่เรือ เรือของเราไปเกาะขามนะ
เราไปไหน
เป็นเรือเล็กลำเล็กๆตรงนั้น เกาะขามอยู่ด้านขวานี้
เนี่ย บอกแล้วว่าเรือลำนี้ไป
เราจะนั่งไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ระหว่างทางเดินแล้วก็เห็นปลาเยอะเลยนะ
ตาม
น้ำใสมากตรงเนี้ย ถ้าก้มลงไปก็จะเจอเห็นปลาเป็นฝูงเลย มีตัวเล็กมั่งตัวใหญ่มั่ง
ระหว่างไทยเลยปลา
ก็โห มันดูแบบอุดมสมบูรณ์นะ
กบ ตัวเล็กๆ เป็นปลาตกใจ
วันนี้ลมดี
ไปเกาะ
ลมเย็นสบาย
ใช่ไหมเราเราไป
ถึงแม้จะมีแดดแต่ก็ไม่ได้ร้อนอะไร เพราะว่าแบบมีลมโกรกตลอดเวลา
ปลาเยอะมาก
เนี่ย ปลาอยู่ในน้ำมองเห็นบ้างไหม นี่ปลาตัวเล็ก อีกบางจุดก็เป็นปลาตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ อันนี้ไม่ใช่
เนี่ยอะไร
นี่เป็นอะไร
พันเหล็ก
น็อตเหรอ น็อตยักษ์ ก็มีอะไรให้มองนะข้างทาง โอ้ ปลาเยอะเลย
ปลาเสือน้ำจืดเปล่า ปลาอะไรเนี่ย ไม่รู้ เขาไม่กินเหรอ ไม่รู้ ปลามีพันล้านชนิด เราจะตอบว่าปลาทูทุกตัว
เรืออีกลำหนึ่ง ของเราไปเกาะขามเรือสีฟ้าเล็กๆอันเนี้ย อีกลำหนึ่งลำใหญ่ก็คืออาจจะไปเกาะแสมสารนะ ก็ ที่ท่าเรือนี้ก็ไปสองเกาะ น่าจะไปสองเกาะนะไม่ได้ถาม
แม่น้ำไม่มอง
ก็ใส่ชุดชูชีพเลย วันนี้บนเรือมี สี่สิบหก ชีวิต ป้องกันกันเองนะคะ ห้ามไอห้ามอะไรเลยเนี่ยโอ้ ก็ป้องกันตัวเอง Social Distancing ก็ แต่พอขึ้นเรือมันก็เบียดเบียดกันหน่อยแต่ก็ พยายาม รักษาตัวเอง รักษาระยะห่างของตัวเองไว้ นั่งไปแป๊บหนึ่งไม่นานนะก็ขึ้นเรือ น้ำใสมาก หาดทรายขาวจั๊วะ โอ้ สวย น่าเล่น เลยตัดสินใจเล่นน้ำดีกว่าวันนี้ ปกติเล่นนิดๆหน่อยๆ วันนี้เห็นโอ้เห็นน้ำแล้ว เล่นดีกว่า บรรยากาศอย่างนี้เลย
น้ำสีฟ้าเลย
ถ้าใครไป ใครไปเนี่ยโหสวย
สัตหีบ
นี่เขาก็ทำทางเดินเป็น สะพานไม้นะเลาะไปตามโขดหิน
มีขยะด้วย ไม่ดีเลยมีขยะ
ขอบเขาเนี่ย เลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ละ จุดนี้ก็คือมีหินให้ถ่ายรูป แปลกตาดี สวยดี ทุกคนเห็นเขาถ่ายก็เราก็ถ่ายกันมั่ง เหมือนเป็นจุดที่ จุดสวยอ่ะ เขาก็เลยถ่ายรูป ถ่ายตามๆกันไป นี่ก็แล้วก็เดี๋ยวก็เดินเลาะเลาะไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอหาดทราย นั่นไไงถึงแล้ว หาดทรายขาวจั๊วะเลย มีชิงช้าให้เล่นตลอดทางนะ ให้ถ่ายรูป แล้วก็มีกาดนั่งอยู่เป็นทหารนั่นแหละ ทหารนั่งอยู่ นั่งดูแล เขาเรียกว่าแบบเบย์วอชอะไรพวกนี้ มีอะไรทหารก็จะประกาศ อย่าทำอย่างงู้น อย่าสูบบุหรี่นะ ใครจะดูเรือกระจกก็ไปตรงนู้นนะ ตามเวลาที่เขาบอก ก็เนี่ยชิงช้านั่งเล่นถ่ายรูป ถ่ายรูปสนุกเลย เตรียมกล้องเตรียม memory ไปไปได้เลย วันนี้ฟ้าใสสวยลมเย็น ถึงแม้จะมีแดดแต่ก็สบายสบาย แล้วก็เล่นน้ำกัน วันนี้ลูกๆก็ตามนักเกตนะ นักเกตจะไปซื้อสน็อกเกิลไปเช่า ลูกๆไปแล้ว ติดกับนักเกต แม่ก็เลยว่างเล่นน้ำดีกว่า เย้ น้ำใสจนแบบโอ้โหอยากจะนอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นอนให้หาดทราย ให้น้ำตีตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่กลัวดำเลยวันนี้ ตรงนี้ไม่มีแมงกะพรุนนะ ดูแล้ว ไอ้ตรงดำๆนั้นก็คือ มีจุดดำปะการังอะ ไป ไปด้านขวาอีกนิดนึง อยู่ในทุ่น ก็ดำ ดำดูไปเรื่อยๆ ตรงนั้นก็จะมีปะการังหลายแบบนะ มีพวกปะการังหูกวาง ปะการังผักกาด เป็นปุ่ม เป็นดอกไม้ทะเล มีปลานิโม่ โหเยอะ ก็นอนเล่นไปก่อน ลูกไม่อยู่ ถ่ายรูปกันดีกว่า เนี่ยลูกมาละ ลูกก็เก็บหินเก็บทรายสนุกสนาน ไปตามอายุอะนะ พลังเยอะก็เล่นไปค่ะ นั่งเรือท้องกระจก ผู้ใหญ่คนละยี่สิบบาท เด็กฟรี ก็มีเป็นรอบๆ ของเราเลือกรอบสุดท้ายเลยบ่ายโมงสิบห้า แล้วก็ก็อธิบายว่ามีหญ้าทะเลนะ ก็ปลูกหญ้าทะเลให้ ให้ปลา ให้ปลาอยู่ วิธีปลูก ปลูกยังไง ก็มีวิธีบอก ระหว่างที่เรารอเวลาเราก็ เดินมาอีกฝั่งตรงนี้กว้างเลยมีโต๊ะเยอะมาก แสดงว่าช่วงที่คนเยอะๆก็อาจจะคนเต็มก็ได้แถวนี้ ฝั่งนี้เล่นน้ำไม่ได้มีแต่โขดหินเดิน เดินดูได้มีหาดทรายเล็กๆมีโขดหิน ฝั่งนี้
เรือแล้วเขาเรียกเขาเรียกลงเรือแล้วลูกไป นี่ก็สวยดีเล่นน้ำไม่ได้
ก็เดินดูสวยดีฝั่งนี้ก็สวยดีแต่เขาบอกอันตรายห้ามลงเล่นน้ำฝั่งนี้
แบ่งลูกแบ่งแบ่งไปเขาเรียกลงเรือแล้วลูกไป แบ่งน้องลูกให้ป้อนน้องป้อนน้องมือน้องเลยลูก หูมีปลาด้วยลูก
โแม่ล้างมืออะ
ปลาว่ายน้ำมีอะไร ล้อยาง เอ้ยไม่ต้องอย่าเหยียบกระจกสิลูกเหยียบสีฟ้า
แม่ล้างมือหน่อย
ฟองอากาศละ นั่งดูอะไร
ทำไมอ่ะนั่งตรงนู้นไม่ได้เหรอหรือว่านั่งตรงนั้น
จับเวลาอยู่ลูกจับเวลาอยู่
ไอ้ตรงนี้มันเกิดเองหรือมันมีปลูกเพิ่มอะไรไหมไหม อะไรนะครับ ไอ้ดอกไม้ทะเลอันนี้คือมันเกิดเองเลย
ใช่ครับ
แล้วเราช่วยมันด้วยไหม
เอ่อดอกไม้ทะเลส่วนมากไม่ค่อยนั่นแต่ว่าปะการังเนี่ยเราปลูกเพิ่ม แต่ดอกไม้ทะเลจะไม่ได้ยุ่งเลยครับ
มรสุมจะเกิดใหม่ นี่ยังไม่มรสุมเลยยังมาใกล้ตานี่ดงดอกไม้ทะเลสวยเลย แต่ตอนนี้ดอกไม้ทะเลสีม่วงสวย มาไปมาแล้วนี่ดอกไม้ทะเลสีม่วง มาทุกฤดูมรสุม
สีฟ้า
ฟ้าก็มี
แต่ตอนกลับเกียร์เรือพัง ทำยังไง เราอยากจะกลับแล้วนะกลับรอบสองโมงเดี๋ยวเรือกำลังจะมาแล้วนี่ก็ใกล้สองโมงแล้ว ก็จะมีเรือ เรือเล็กมาช่วยเขาก็ช่วยช่วยกันเนาะ มีเรือเล็กมาช่วยแล้วก็ลาก เรือกระจกกลับเข้าฝั่งเรือเล็ก
แล้วเราก็ถึงฝั่ง กลับกันดีกว่า กี่โมงแล้วเนี่ย ทันเรือไหมเนี่ย โอเค ทันเรือเดินไปเลย เรือมาแล้ว แต่นั่งได้แค่ห้าสิบคน น่ะ แดง